ใช้จริงไม่ใช่ของพิมพ์ใหม่นะครับ เป็นแบงค์ที่ผ่านใช้จริงไม่ได้พิมพ์ใหม่นะครับ แบงค์ร้อยเรือนะครับ แบงค์ร้อยเรือเพื่อนๆเกิดมาก็ไม่เคยเห็นเนาะ เพราะเขาอายุอยู่ที่ 55 ปีนะครับ อายุนะครับอยู่ที่ 55 ปีนะครับเพื่อนๆ แบงค์ร้อยเรือสุพรรณหงส์ครับ แบงค์ร้อยเรือนะครับสุพรรณหงส์นะครับ ขั้นตอนการประมูลง่ายๆเลยนะครับเพียงแต่เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆเข้าไปกดติดตาม พอเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามปุ๊บนะครับ กดติดตามเสร็จแล้วก็เข้าไปประมูลคลิปที่ 4 นะ ตีปักหมุดไว้คลิปที่ 4 นะครับเพื่อนๆตีเปิดตัวที่ 100 นะครับ เพื่อนๆให้ราคาก็คือเป็น 110 120 130 ไปเรื่อยๆนะครับ ของแท้ครับของโบราณเห็นลายน้ำนะครับอย่าให้ดูลายน้ำ ดูลายน้ำนะครับ ดูเส้นไมโครฟิล์มนะครับเห็นไหมฮะ แบงค์ร้อยเรือสุพรรณหงส์นะครับ เป็นแบงค์หายากนะครับเพื่อนๆเขาตามหากันในวงการก็จะตามหากันเยอะเลยนะตีเปิดตัวให้เพื่อนๆประมูลกันที่ 100 ก่อน เวลาเพื่อนๆสู้ราคาเพื่อนๆก็ให้มาทีละ10 บาทนะครับ ให้มา 110 นะครับ 120